ดีการเปลี่ยนแปลงฐานะจากเทศบาลตำบลเป็นเทศบาลเมืองท่าข้าม เทศบาลเมือง
เนี่ยตรงนี้คืออัสตอมนะ
มีพื้นที่ สิบสี่จุดหนึ่งตารางกิโลเมตร
ไหนว่า
เป็นจุดบรรจบของแม่น้ำตาปีและแม่น้ำกิมจู ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ สิบสอง กิโลเมตร เป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี โดยแบ่งพื้นที่ชุมชนย่อยออกเป็น ยี่สิบสาม ชุมชน มีประชา
มาแล้วครับ ขบวนรถ น่าจะหนึ่งหกแปดนะเนี่ยผู้โดยสารเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ผู้ไม่ใช่ผู้โดยสารดีมีคนข้ามไปมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นนั่นนั่นเอาข้ามไปแล้วนั่นนั่นนั่น รีบไปรีบไปรีบไปรถไฟมาแล้วรีบไปดิ ไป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 โอ้ยโอ้ยข้ามข้ามเร็ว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 โอ้ย เกือบตายแล้วน้องเอ้ย ไหนรถไฟกำลังมาแล้วขั้นตอนอย่างช้าๆนะ น่าจะลดความเร็วให้เด็กเขาข้ามนะ เดินเพื่อตามมาตาเรือเลยรถไฟจะชนแล้วเนี่ย ได้ จี เอ นะ ทีแรกก็นึกว่าฮิตาชินะที่ไหนได้ไม่ใช่นะไม่รู้ว่า หนึ่งหกแปด หรือว่าแปดหกนะ อ้อ ไอ้นั่นนะ หนึ่งหกนะ เนี่ยสตาร์ทพอดีครับ ก็เข้าพอดีนะ เฮ้ย ฮิตาชิเอ้ยใช่ จี เอ ลายเขี้ยว สี่ห้าสี่ศูนย์โอ้โหสุดยอดนะ หัวจากลายเขี้ยวเสือ น้ากับน้ากับหลานเจอกันนะครับโอ้โห หลานยักษ์อันธพาล หนึ่งหกแปดนะ วันนี้น่าจะล่าช้านะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอาน่าจะล่าช้าแหละ กว่าเกียร์สี่จะมาถึงนี่ประมาณนะ เวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะวันนี้ก็ล่าช้านะมาถึงนี่เจ็ดโมงพอดีนะ ไม่ใช่เจ็ดโมงพอดีดิ เจ็ดโมงเกือบ ไอ้หนึ่งทุ่มยี่สิบอะไม่ใช่เจ็ดโมงหนึ่งทุ่มยี่สิบอะหนึ่งทุ่มยี่สิบนะครับ ผู้โดยสารก็แน่นะ อันท้ายบยส หนึ่งสองหกหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดนะ เนี่ยอาตอมนะนี่ เสียงแสบแก้วหูมากมาชานชาลาที่สามเลยนะ นั่นก็แปลว่าจะมีรถเข้ามาในชานชาลาที่หนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยผมก็สันนิษฐานได้อย่างนั้นนะครับ ใช่ไหมถูกไหมก็ไม่รู้